สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพบหมอเด็กจุฬาภรณ์ รายการที่จะมอบทั้งสาระและความรู้เกี่ยวกับสุขภาพของเด็กๆ ให้กับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ทุกท่าน และผู้ปกครองที่สนใจ เพื่อให้ลูกน้อยของคุณทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ โดยรายการของเราประกอบไปด้วยเนื้อหาทั้งหมด หก ตอนดังนี้ค่ะ โดยรายการทั้ง หก ตอนมีทั้งความน่าสนใจและสำคัญมากๆ ที่คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองจะนำไปใช้ในการเลี้ยงดูบุตรหลานนะคะ สำหรับในวันนี้เราจะมารู้จัก พี เอ็ม สองจุดห้า ฝุ่นจิ๋วปัญหาไม่จิ๋วกันค่ะ จะน่าสนใจแค่ไหน เชิญรับชมกันได้เลยค่ะ เรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หรือฝุ่นจิ๋ว เชื่อว่าทุกๆท่านคงจะพอทราบถึงปัญหา และตระหนักถึงผลกระทบที่มีต่อร่างกายของพวกเรามาบ้างแล้วนะคะ แต่ผลกระทบที่มีต่อร่างกายของบุตรหลานของพวกเรา รวมถึงวิธีการดูแลให้พวกเขามีสุขภาพที่แข็งแรง ยังเป็นเรื่องที่เราต้องเรียนรู้กันอีกสักหน่อยค่ะ เบื้องต้นเดี๋ยวเราลองไปดูกันก่อนว่าเด็กๆเขารู้จักฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มากน้อยแค่ไหนค่ะ
กัปตันรู้จัก พี เอ็ม สองจุดห้า ไหมครับ
รู้จัก
สองจุดห้า คืออะไรครับ
ชื่อฝุ่น
คือฝุ่นแล้วน่ากลัวไหมครับ
น่ากลัว
น่ากลัวเป็นยังไงครับ แล้วถ้าเจอฝุ่นจะต้องทำไงครับ
ต้องใส่แมส
ใส่แมส
รู้จัก พี เอ็ม สองจุดห้า ไหมครับ
รู้จักอยู่ครับ มันมันเป็นฝุ่นที่เล็กมากแล้วสามารถผ่านเข้าไปในปอดเราได้ คนเขาทำขึ้นมา แล้วทำให้เราไม่ดี เป็นผลงานของคนเอง
แล้วคิดว่ามันอันตรายไหมครับ
อันตรายครับ
ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า คือฝุ่นขนาดเล็ก เทียบง่ายๆก็มีขนาดแค่ หนึ่งในยี่สิบห้า ของเส้นผ่าศูนย์กลางเส้นผมเองค่ะ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยก็เลยเล็กมากจนสามารถเข้าสู่ทางเดินหายใจเราได้โดยตรง เข้าซึมเข้าสู่ผิวหนังก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยฝุ่นก็จะไปยังอวัยวะต่างๆของร่างกาย ถ้าได้รับฝุ่นในปริมาณที่มากเกินไป ก็จะมีผลกระทบต่อทางเดินหายใจ และระบบอื่นๆของร่างกายในระยะยาวได้ค่ะ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แตกต่างจากค่า เอ คิว ไอ คือ พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นแค่ส่วนหนึ่งใน เอ คิว ไอ เท่านั้นค่ะ เอ คิว ไอ ย่อมาจาก Air Quality Index หรือคุณภาพอากาศ ซึ่งประกอบไปด้วย พี เอ็ม สิบ หรือฝุ่นขนาดใหญ่ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เราจะพูดถึงในวันนี้ และก๊าซพิษอื่นๆ ได้แก่ ก๊าซโอโซน ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ ก๊าซไนโตรเจนไดออกไซด์ และก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ค่ะ ค่า เอ คิว ไอ แบ่งตามระดับได้ตามค่าเฉลี่ยของ เอ คิว ไอ ทั้งหมดในแต่ละวันนะคะ ค่า เอ คิว ไอ แบ่งได้เป็น ห้า ระดับ ค่า เอ คิว ไอ ห้า ระดับประกอบไปด้วย สีเขียว สีเหลือง ซึ่งยังปลอดภัยต่อการใช้ชีวิตประจำวัน แต่ถ้าค่า เอ คิว ไอ เกิน หนึ่งร้อย แปลว่าเริ่มมีผลกระทบต่อร่างกาย ได้แก่ระดับสีส้ม ซึ่งมีผลต่อคนที่มีโรคประจำตัวนะคะ สีแดง สีม่วง มีผลต่อคนทุกระดับค่ะ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มาจากทั้งปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้และควบคุมได้นะคะ ปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้คือปัจจัยทางธรรมชาติค่ะ เมื่อไหร่ที่เราเข้าสู่หน้าหนาวหรือมีอากาศที่เย็นลง อากาศที่แห้ง ทำให้ความกดอากาศสูง ฝุ่นจะสามารถฟุ้งกระจายอยู่ในอากาศได้เป็นระยะเวลานานค่ะ ส่วนปัจจัยที่ควบคุมได้ก็ต้องขอความร่วมมือจากทุกๆคนนะคะ ปัจจัยดังกล่าวได้แก่การเผาไหม้ในที่โล่ง ไม่ว่าจะเป็นการเผาพืชไร่ หรือการเกิดไฟป่าปัจจัยนี้เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ฝุ่นเนี่ยสามารถฟุ้งกระจายไปได้ในระยะทางไกลค่ะ นอกจากนี้ยังเกิดจากการคมนาคมในเมืองที่หนาแน่น เพราะฉะนั้นในวันที่เราไปทำงานกันทุกคนก็จะสังเกตได้ว่าฝุ่นมักจะขึ้นสูงมากในช่วงระยะเวลาที่มี rush hour หรือช่วงเวลาเร่งรีบค่ะ ต่อมา ฝุ่นยังเกิดจากภาคอุตสาหกรรมและการผลิตไฟฟ้าโดยใช้โรงงานถ่านหินค่ะ พี เอ็ม สองจุดห้า มีผลต่อเด็กมากกว่าผู้ใหญ่อย่างไร พี เอ็ม สองจุดห้า มีผลต่อเด็กมากกว่าผู้ใหญ่จากสาเหตุทั้งทางร่างกายของเด็กเองและจากทางสาเหตุทางด้านสิ่งแวดล้อม สาเหตุทางด้านร่างกาย เด็กนั้นหายใจถี่มากกว่าผู้ใหญ่ถึงสองเท่านะคะ โดยเฉพาะในเด็กเล็กต่ำกว่า ห้า ปี อีกประการหนึ่ง คือร่างกายของเด็กยังไม่สามารถพัฒนาภูมิคุ้มกันทางระบบทางเดินหายใจ และระบบสมองได้อย่างดีเท่าผู้ใหญ่ค่ะ จึงได้รับสารพิษจากฝุ่นมากกว่าผู้ใหญ่ สาเหตุทางด้านสิ่งแวดล้อม ด้วยนิสัยของเด็กเอง ชอบเล่นซน ไปเล่นด้านนอกสถานที่ สนามเด็กเล่นต่างๆ หรืออาจจะไปเล่นอยู่ในบริเวณที่มีฝุ่นเยอะ ถึงแม้จะเป็นในอาคารก็ตาม ได้แก่บริเวณทำกับข้าวที่มีฝุ่นควันปริมาณมาก หรือในบริเวณที่กำลังจุดธูป หรือมีควันบุหรี่อยู่ค่ะ พี เอ็ม สองจุดห้า ก่อให้เกิดโรคอะไรได้บ้าง ไปดูกันเลยค่ะ โรคกลุ่มแรก โรคระบบทางเดินหายใจ ไม่ว่าจะจากผลระยะสั้นหรือระยะยาวก็ตาม ในระยะสั้นอาจจะก่อให้เกิดการระคายเคือง ไม่ว่าจะเป็นการเคืองที่เยื่อบุตา จมูก ลำคอ ทำให้มีเสมหะมากขึ้น ต่อมาอาจจะมีอาการของภูมิแพ้ หอบหืดชัดเจนขึ้น หรือมีอาการกำเริบของผู้ป่วยที่เป็นปอดอุดกั้นค่ะ ลำดับที่สอง มีผลต่อระบบหลอดเลือดหัวใจ ทำให้มีโรคประจำตัวทางด้านหลอดเลือดหัวใจเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโรคความดันโลหิตสูง หรือมีโอกาสหลอดเลือดหัวใจขาดเลือดได้ค่ะ ลำดับที่สาม ผลต่อระบบประสาท หากได้รับฝุ่นในปริมาณที่มากเกินไป จะมีผลต่อสติปัญญา ทำให้ระดับสติปัญญาลดลงได้ หรือทำให้ระดับ ไอ คิว ต่ำลงนั่นเองค่ะ ลำดับที่สี่ ผลต่อพฤติกรรม ฝุ่นสามารถทำให้เด็กมีพฤติกรรมผิดปกติ เช่น ก่อให้เกิดพฤติกรรมออทิสติก หรือมีสมาธิสั้นขึ้นได้ ส่วนในด้านพัฒนาการนั้น กระทบต่อพัฒนาการทางด้านกล้ามเนื้อและการพูดค่ะ ข้อห้า มารดาตั้งครรภ์ ถ้าเกิดได้รับฝุ่นมากๆ ก็จะมีผลกระทบต่อการตั้งครรภ์นั้นได้ ในช่วงที่ใกล้คลอด หากได้รับฝุ่นไป จะทำให้มีการตั้งครรภ์ผิดปกติ หรือมีภาวะแทรกซ้อนเด็กน้ำหนักตัวน้อย หรือลูกที่ออกมามีความผิดปกติแรกคลอดได้ค่ะ ข้อสุดท้าย ทราบหรือไม่ว่าองค์การอนามัยโลกได้กำหนดค่าระดับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ปลอดภัยสำหรับเด็กเพียงแค่ ยี่สิบห้า นาโนกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเท่านั้น เนื่องจากเด็กยังต้องใช้ชีวิตต่อไปอีกเป็นเวลายาวนาน ดังนั้นอาจจะเกิดภาวะตามมา เช่นการเกิดมะเร็งเมื่อเขามีอายุมากขึ้นก็ได้ค่ะ มาถึงตอนนี้เราก็คงรู้ผลกระทบของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า กันแล้วนะคะ เป็นยังไงคะ ฝุ่นจิ๋ว ปัญหาไม่จิ๋วเลยนะคะ ต่อไปเราก็คงต้องหาวิธีดูแลบุตรหลานของเราให้ปลอดภัยจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นี้ค่ะ คงปฏิเสธไม่ได้ว่าเด็กๆใช้ช่วงระยะเวลากลางวันอยู่ที่โรงเรียนเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นสถานศึกษาจึงเป็นสถานที่สำคัญที่จะสร้างมาตรการเพื่อป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ให้กับเด็กๆค่ะ จะมีอะไรบ้างติดตามกันเลยค่ะ แนวทางการปฏิบัติสำหรับครูและผู้ดูแลนักเรียนนักศึกษานะคะ ข้อที่หนึ่ง ติดตามสถานการณ์ พี เอ็ม สองจุดห้า ในแอปพลิเคชัน ไม่ว่าจะเป็น Air for Thai Air Visual หรือติดตามข่าวสารตามช่องทางต่างๆทุกวัน เพื่อหาทางป้องกันให้กับนักเรียนนักศึกษาค่ะ สอง สื่อสารข้อมูลสถานการณ์มลพิษให้กับนักเรียน และสังเกตอาการของนักเรียนหากมีอาการผิดปกติเกิดขึ้น เช่น อาการเคืองตา คันตา ตาแดง แนะนำให้ใช้น้ำสะอาดล้างดวงตา และหลีกเลี่ยงการขยี้ที่ตาค่ะ สาม ควรดูแลนักเรียน นักศึกษาที่มีโรคประจำตัวอย่างใกล้ชิด หากพบว่ามีอาการผิดปกติ เช่น ไอบ่อย หายใจลำบาก หายใจไม่ออก แน่นหน้าอก ให้รีบพาพบแพทย์ทันทีค่ะ สี่ ควรดูแลให้เด็กเล็ก หลีกเลี่ยงกิจกรรมนอกอาคารในช่วงที่ พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ในระดับตั้งแต่สีเขียว หรือมากกว่า ยี่สิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรขึ้นไป เช่น หลีกเลี่ยงการเข้าแถวหน้าเสาธง หรือการออกกำลังกายกลางแจ้งค่ะ ห้า จัดเตรียมสำรองหน้ากากป้องกันฝุ่นในสถานศึกษาให้พร้อมใช้ หก ปิดประตูหน้าต่างให้มิดชิด เพื่อป้องกันฝุ่นละอองเข้าค่ะ เจ็ด งดกิจกรรมที่จะก่อให้เกิด พี เอ็ม สองจุดห้า เช่น การเผาใบไม้ เผาขยะเป็นต้น แปด ขอความร่วมมือผู้ปกครอง จอดรถรับส่งนอกสถานศึกษา หากจำเป็นจะต้องนำรถเข้ามาจอดในโรงเรียน ให้ดับเครื่องยนต์ขณะจอดรถค่ะ เก้า ขอความร่วมมือร้านค้าแผงลอย ให้ปิ้งย่างโดยใช้เตาไร้ควัน สิบ ปลูกต้นไม้บริเวณสถานศึกษา หรือจัดสวนแนวตั้ง เพื่อดักฝุ่นละออง และมลพิษทางอากาศค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ มาตรการ สิบ ข้อไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อย่างไรก็ตาม ถ้าฝุ่นมีระดับสูงจนเกิดอันตรายได้กับเด็กจริงๆ ก็อาจจะต้องมีการปิดโรงเรียนค่ะ ข้อบ่งชี้ในการปิดโรงเรียนมีดังนี้ค่ะ ข้อแรก พิจารณาปิดโรงเรียนเมื่อฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มากกว่า เก้าสิบ นาโนกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ ข้อต่อไป พิจารณาปิดโรงเรียน เมื่อพบว่าสถานศึกษาไม่มีพื้นที่ภายในอาคารที่มีอากาศบริสุทธิ์เพียงพอสำหรับนักศึกษา ได้แก่ไม่มีเครื่องปรับอากาศ และไม่มีเครื่องกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างเพียงพอค่ะ ข้อสุดท้าย พิจารณาปิดสถานศึกษา เมื่อพบว่ามีเด็กนักเรียนมีอาการทางระบบทางเดินหายใจเกิดขึ้นมากกว่า สิบ คนในหนึ่งสถานศึกษาค่ะ อาการดังกล่าวได้แก่เลือดกำเดาไหล มีน้ำมูก ไอ เสียงแหบ เจ็บคอ มีเสมหะมากกว่าปกติ หรืออาจมีอาการทางระบบอื่น เช่น มีผื่นแพ้ผิวหนัง หรือมีอาการเคืองตาค่ะ ทั้งนี้อาจเลือกพิจารณาปิดชั้นเรียนเด็กเล็ก เช่นเด็กอนุบาล เด็กประถม ก่อนเด็กมัธยม เนื่องจากเหตุผลที่กล่าวแล้วว่า เด็กเล็กมีโอกาสได้รับพิษจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มากกว่าเด็กโตและผู้ใหญ่ค่ะ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติม การลดและป้องกันมาตรการเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สำหรับสถานศึกษา ติดตามได้ที่ลิงก์นี้ ส่วนแนวทางการสำรวจข้อมูลสุขภาพสำหรับนักเรียนนักศึกษา ติดตามได้ที่ลิงก์นี้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ฝุ่นจิ๋ว ปัญหาไม่จิ๋วเลยจริงๆนะคะ หากท่านผู้ปกครอง คุณครู นักเรียน นักศึกษา มีคำถาม สามารถปรึกษากุมารแพทย์ หรือหน่วยงานใกล้บ้านได้นะคะ สำหรับวันนี้หมอต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ